ขั้นตอนการทำประเมินพนักงานผ่านทดลองงาน ให้เข้าสู่ระบบ MyTCG ไปที่หมวดหมู่การประเมิน รายงานการประเมิน และกดไปที่รายการที่ 2 ใบประเมินทดลองงาน 90 วันสำหรับพนักงานระดับปฏิบัติการ และเลือกไปที่หัวข้อรายละเอียดของพนักงานที่จะทำการประเมิน ซึ่งฝ่ายบุคคลจะประเมิน 3 หัวข้อนะคะ ได้แก่ การตรงต่อเวลาในการปฏิบัติงาน ซึ่งอ้างอิงจากการลงเวลา ไม่ขาดลามาสาย การสวมชุดในการปฏิบัติงาน และการติดบัตรพนักงาน ซึ่งทางฝ่ายบุคคลจะทำบัตรพนักงานให้กับพนักงานทุกคน และต้องดูว่าพนักงานติดบัตรหรือไม่ และสุดท้ายการปฏิบัติงานตามหลักความปลอดภัย หากพนักงานทำงานผิดพลาดจนเกิดความเสียหาย คะแนนตรงนี้ก็จะได้น้อยลงค่ะ หลังจากนั้นให้ส่งลิงก์ไปที่หัวหน้าต้นสังกัดโดยใช้ Line @HR และทำการปริ้นเอกสารเพื่อเสนอให้กับผู้จัดการฝ่ายบุคคลเป็นคนอนุมัติ